หวยรัฐบาลประจำวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2564 ค่ะ วันนี้อาจารย์ก็ได้บูชาธูปไอ้ไข่มาเช่นเคยนะคะ ก็ครั้งนี้เราได้มาขอเลขขอเบอร์กับต้นเศรษฐีนั่นเอง ขึ้นชื่อว่าต้นเศรษฐีก็อาจจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาให้เรา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครั้งนี้ก็เช่นเคยนะคะ เราจะมาขอเลขกัน หวยรัฐบาลวันที่ 1 มีนานี้จะได้ตัวไหน ฝากไว้เป็นแนวทางในการซื้อนะคะ นี่แล้วก็เราจะมีการทาแป้งที่ต้นเศรษฐี เรามาดูกันว่าจะได้ตัวไหนกันบ้าง จะเห็นตัวไหนกันบ้าง ดูกันชัดๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย ระหว่างที่เรารอนะคะ ธูปไอ้ไข่ก็ได้ลดลงมาแล้ว ได้เห็นตัวแรกแล้วก็คือ 4 0 ทั้งสองแท่งนะคะ หรือว่าจะเห็นเป็น 0 0ดูกันเลย ระหว่างที่เรารอนะคะ อย่าลืมทำจิตใจให้สงบ มีสมาธิ อย่าเครียดนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การที่เรามีสมาธิและทำจิตใจให้สงบ เราจะเห็นเด่นชัด เราจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ทำเรื่องง่ายให้ง่ายยิ่งยิ่งขึ้นไป หากอยากมีสมาธิหายใจเข้าหายใจออก นับ 1 ถึง 100 โดยเราควรใช้สมาธิไปกับการสังเกตการหายใจและการนับเลข หรือใครไม่ถนัดการนับเลข อาจจะใช้เวลา 5-10 นาที เพื่อเป็นการนั่งสมาธินะคะ ระหว่างที่เรารอธูป มีธูปก็เริ่มออกมาแล้วนะ ก็มีธูปดอกแรกจะเป็น 4 1 จะมีหัวแหลมๆจะเป็น 1 หรือ 4 นั่นเอง ธูปที่ 2 นะคะ จะเป็น 0 3 มาลุ้นกันว่าตัวที่ 3 จะเป็นตัวอะไรนะคะ ระหว่างที่เรารอ เราสามารถฝึกหายใจสลับรูจมูกนะคะ บีบจมูกฝั่งซ้ายเพื่อหายใจเข้า แล้วก็กั้นหายใจ หลังจากนั้นให้ปล่อยจมูกฝั่งซ้าย แล้วบีบจมูกฝั่งขวา แล้วค่อยๆหายใจออก ทำอย่างนี้สลับกันไปนะคะ ระหว่างที่เรารอธูปใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะ